สวัสดีครับผมชื่อ เดี๋ยวแป๊บนะครับ ขอเป็นคนดีนิดนึงฮะผมชื่ออันครับตอนนี้ผมกำลังเดินทางกลับบ้านผมคือมหาสารคามครับเพื่อไปทำภารกิจบางอย่างที่ผมยังค้างคาอยู่นะฮะก็อย่างที่บอกแหละครับภารกิจที่ค้างคาอยู่ก็คือการซ่อมแซมบ้านของผมเองครับที่จังหวัดมหาสารคามก็อย่างที่เห็นแล้วครับจุดแรกก็คือก๊อกน้ำนะครับที่ล้างจานและจุดที่2ก็ที่ล้างจานเหมือนเดิมฮะและจุดต่อมาก็เป็นแม่เหล็กปิดประตูฮะและมื้อเที่ยงวันนี้แม่ผมโชว์ฝีมือการทำขนมจีนน้ำยาสูตรกะทิของเขาแหละฮะให้ผมกินพอกินเสร็จแล้วก็ทำการติดตั้งท่อลูกลอยเลยฮะมื้อเย็นโอ้โหเนื้อทอดกับข้าวเหนียวมันเป็นอะไรที่มีความสุขมากครับเช้าวันต่อมาก็เริ่มขึ้นภารกิจของวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับคือการซ่อมสวิตช์ไฟห้องเก็บของชั้น2ของบ้านผมเองฮะแล้วก็ทำการติดตั้งและเช็คว่าติดเยี่ยมและภารกิจต่อมาก็สวมบทบาทเป็นผู้กำจัดปลวกภายในบ้านครับพอทำการกำจัดปลวกเสร็จผมก็ทำการปล่อยน้ำและติดตั้งลูกลอยที่ประกอบไว้เมื่อวานนะฮะแล้ววันนี้ฮะอยากกินอาหารอีสานรสเด็ดก็คือส้มตำแซ่บๆสักจานหนึ่งฮะให้แม่ได้ลองชิมดูครับแล้วก็ได้เวลารับประทานอาหารเที่ยงเวลาแห่งความสุขของหลายๆครอบครัวครับและตกเย็นวันนี้ผมก็ได้ขับรถไปรอบๆเมืองไปดูความเปลี่ยนแปลงของเมืองนะครับและได้ข้าวจี่กลับมาครับเป็นเมนูเด็ดของคนอีสานเมนูหนึ่งเลยครับและก็กินข้าวเย็นแล้วก็นอนตื่นแล้ววันนี้ก็เป็นวันที่สดใสวันหนึ่งของจังหวัดมหาสารคามของผมครับและภารกิจวันนี้ของผมก็คือการไหว้ศาลพระภูมิและไหว้พระบนบ้านครับก็เป็นความเชื่อความสบายใจของคนไทยอย่างหนึ่งครับที่จะทำแล้วจะอยู่เย็นเป็นสุขและผมเป็นอีกคนหนึ่งที่ไม่รอช้าที่จะทำสิ่งนี้ครับและนี่ก็คือก๋วยจั๊บยวนครับเมนูเด็ดที่ผมอยากถวายศาลพระภูมิบ้านผมครับเที่ยงพอดีแล้วก็กินข้าวครับตกเย็นผมพาแม่ไปแมคโครเพื่อจะไปซื้อของอะไรมากินกันเพื่อปาร์ตี้เล็กๆน้อยๆเย็นนี้ครับกินเสร็จเหมือนเคยแล้วก็นอนตื่นขึ้นมาครับก็เตรียมตัวฮะเดินทางกลับพัทยาเพื่อทำงานของผมอีกครั้งหนึ่งฮะและเป็นธรรมดาของผู้หญิงฮะต้องสวยนิดนึงก่อนออกจากบ้านและผมก็เดินทางออกจากจังหวัดมหาสารคามโดยรถทัวร์ฮะ มาถึงโคราชผมก็ซื้อตั๋วอีกใบพร้อมกับรับประทานอาหารเพื่อเติมพลังเล็กน้อยฮะผมกลับบ้านรอบนี้ใช้เวลาถึง6วันนะครับมันรู้สึกว่าเวลาผ่านไปเร็วมากสำหรับ6วันนี้ครับผมและทั้งนั้นทั้งนี้ครับขอให้ทุกคนมีความสุขในวันปีใหม่และวันครอบครัวแล้วฝากชื่อผมไว้ด้วยนะผมชื่ออันครับผมมีช่องนะชื่อว่าอันมีกิ๊กแล้วเจอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ